ครับ วันนี้ชัยเพชรยนต์ก็จะมาพาสมาชิกนะครับของเทร้านเพชรยนต์นะครับ เข้ามาชมอาณาจักรรถตู้ในย่านมีนบุรีนะครับผม นี่เลยนะครับ ตอนนี้ที่ร้านเราก็จะมีรถตู้เข้ามาใหม่ประมาณอีกสิบกว่าคันนะครับ มีทั้งปี สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีขาวนะครับ เข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้รถตู้ของเรานะครับ ที่เพชรยนต์ก็จะมีอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าคันนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานนะครับ ปลดประมูลมานะฮะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้นะครับ ไว้รับส่งพนักงานวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับ หรือว่ารับจ้างทั่วไปนะครับ มีทั้งหลังคาสูงและก็หลังคาต่ำนะครับ เป็นตัวไฮเอ็ดนะฮะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ หรือว่าจะเป็น Toyota Commuter นะครับ รถที่ร้านเราก็มีตั้งแต่ปี สิบเอ็ด นะครับ จนถึงปี สิบสี่ นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม ถึง เจ็ด อ่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนสี่หมื่น นะครับ ร้านเราเป็น dealer ใหญ่นะครับ ของทุกไฟแนนซ์นะครับ รถตู้นะครับ จัดได้เยอะกว่าที่อื่นนะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ สามารถออกรถตู้ใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่นนะครับ ส่วนที่เป็นลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ขอมีให้เอกสารชัดเจนนะครับ ผมสามารถดันให้ลูกค้าสามารถออกรถตู้ไว้ใช้งานได้เลยนะครับผม ทะเบียนก็สวยๆกันนะครับ นี่อย่างเช่นคันนี้นะครับ สามหกเก้าศูนย์ นะครับ เจ็ดสองแปดแปด คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม สองพันสิบสี่ เครื่อง สามพัน นะครับ ได้ล้อแม็กด้วยนะฮะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหารถใช้งานอยู่นะครับ ลองเข้ามาเลือกเข้ามาชมดูนะครับผม เรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า แปด ธนาคารนะครับ หรือว่า แปด ไฟแนนซ์นะครับ ยอดจัดได้เยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นโลโก้หน่วยงานนะครับ เป็นรถปลดประมูลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูที่เพชรยนต์เราได้นะครับ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีนะครับผม หรือว่าจะโทรสอบถามการจัดไฟแนนซ์กับชัยก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง สาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ชัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ